สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัวล้อ TE37 ตัวนี้ผมจะเคยรีวิวไปแล้วนะเป็น TE37 ขอบ 16 นิ้วกว้าง8 off 30 นะครับแต่วันนี้ จะพิเศษตรงที่ผมนำยาง 245 70 16 นะครับมา ประกบกับตัวล้อเพื่อที่จะใส่กระบะตัวเตี้ยนะครับผม ย้ำว่าเป็นกระบะตัวเตี้ยนะครับชุดนี้ผมจะจับใส่ D-Max ตัวเตี้ยนะครับ เป็นสเปคที่ 1 เลยคือไม่ล้น 2 เลยคือใส่ได้นะตัวเตี้ยใส่ได้นะครับย้ำว่าตัวเตี้ยใส่ได้นะครับ ใส่มาแล้วหลายคันเลยนะครับผม ตัวล้อจะเป็น TE37 สีดำเงานะครับหยอดแดงสเปคขอบ 16 กว้าง8 off 30 รัดด้วยยาง Maxxis นะครับ เป็นรุ่น AT 700 นะครับผมตัวนี้ เป็น 24 70 16 นะครับซึ่งมันจะใส่กับรถตัวเตี้ยได้เลยนะครับดอกยางก็ลุยๆเหมือนกันนะครับ ล้อพร้อมยางชุดนี้อยู่ 25,000 บาทถ้วนนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ผมให้ดูทั้งล้อและยางแบบใกล้ๆชิดแบบ รอบตัวไปก่อนเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆเลยนะกันนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อ TE ก่อนเลยแล้วกันนะ ตัวนี้ผมจะรีวิวไปแล้วนะครับเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็เป็นหยอดแดงสติ๊ก จะเป็นงาน กึ่ง CNC นะครับหยอดด้วย สีแดงนะครับผม เป็นงานไทย BW นะล้อเปล่าตัวนี้อยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ ล้อเป็นสีดำเงาทั้งก้านนะครับก้านก็เป็นดำเงา แล้วก็ขอบก็เป็นดำเงาเช่นกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปค 6 รูกระบะทุกรุ่นนะครับยกเว้นนิสสันนาวาร่านะครับ ความลึกของตัวออฟตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ ตรงเนี้ย ไม่เกินนิ้วนะแล้วก็ความลึกของออฟตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณนิ้วกว่าๆนะครับนิ้วครึ่งก็ประมาณนี้นะ ส่วนก้านจะเป็นก้านตรงนะครับ ใครที่เป็นรถแบบ สายบรรทุกนะใส่กับก้านล้อตัวนี้นะแข็งแรงมากเลยนะครับ หนามากๆเลยนะแต่เป็นก้านตรงนะครับผม ล้อจะไม่ล้นนะพวกกระบะแบบตัวเตี้ยที่ไม่มีโป่งใส่ไปเลยนะครับ อันนี้จะรัดด้วยยาง Maxxis นะครับนี่เป็นยาง Maxxis รหัส AT 700นะครับเป็นรุ่น700นะ ดอกยางจะเป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับผม เป็นตัวหนังสือสีขาวทั้งตัวนะครับแล้วก็จะมี ริมกาดอยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้จะมี rim guard ป้องกันขอบล้อนิดนึงนะครับผม เผื่อว่าลูกค้าเนี่ยขูดฟุตบาทหรืออะไรเนี่ย ตัวนี้มันจะป้องกันขอบล้อให้เลยนะ สวยมากๆเลยนะ ยางค่อนข้างที่จะหน้าตรงมากๆเลยนะครับ สายลุยก็ประมาณนี้นะครับ ดอกยางไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นสายลุย 100% นะครับ all terrain นะครับ AT all terrain เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยดังมากนะครับ ก็มีเสียงระดับหนึ่งนะครับ สวยมากๆเลยนะล้อยางชุดนี้อยู่ประมาณ 25,000 บาทนะครับผมเตรียมงบ 25,000 คือจบทุกอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีรูปภาพอยู่ท้ายคลิปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไป ผมก็จะทำการรีวิวอยู่กับตัวรถเลยแล้วกันนะ น่าจะเป็น D-Max สีขาวนะครับ ใส่กับล้อตัวนี้นะครับ ลูกค้ากำลังเข้ามานะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปแล้วกันเนาะ เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อตัวนี้อยู่ก็สอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะ 094 540 9999 สวัสดีนะครับ อย่าลืมไปติดตามเพจร้านผมด้วยนะครับ แล้วก็ กดติดตาม YouTube ให้ผมด้วยนะ สวัสดีครับ สวยมากเลย ชอบชอบ